โอ้ เต็มเต็ม
เพจ Smart Soldier Strong Army สื่อโซเชียลมีเดียของกองทัพ ได้เผยแพร่ภาพปฏิบัติการ ใช้โดรนทิ้งระเบิดฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา ในพื้นที่ภูมะเขือ ก่อนที่ไทยจะเข้ายึดได้สำเร็จ ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยทหารกัมพูชามีความพยายามที่จะยึดภูมะเขือคืน แต่ฝ่ายทหารไทยได้ใช้โดรนบินเข้าไปทำลายฐานที่มั่นในพื้นที่ จากนั้นได้เข้าเคลียร์พื้นที่และทำลายกระเช้า เสาเรดาร์ และบันไดเหล็กที่ทหารกัมพูชาทำขึ้นบนภูมะเขือจนหมดสิ้น รวมไปถึงสามารถเข้าตรวจยึดยุทโธปกรณ์ได้จำนวนมาก และทหารไทยได้ส่งร่างของทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตบนภูมะเขือ กลับคืนมาตุภูมิเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เพจ Army Military Force ได้ออกมาเผยคลิปนาทีเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศ โจมตีตอบโต้ด้วยการทิ้งระเบิดฐานที่มั่นของทหารกัมพูชาอย่างแม่นยำ ด้านพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาตอบโต้โซเชียลกัมพูชา และโฆษกกลาโหมกัมพูชา ที่ออกมาปล่อยข่าวลือว่า แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เสียชีวิตลงแล้ว ทำให้พลโทบุญสินได้เผยแพร่คลิปยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่ พร้อมกล่าวว่า ข่าวที่บอกว่าตนเสียชีวิตเป็นข่าวปลอม หวังทำลายขวัญกำลังใจทหารแนวหน้าและคนไทย ยืนยันว่าปัจจุบันนี้ตนยังต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่เจ้าหน้าที่ทหารทุกคนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา